สวัสดีครับ ผมจอห์นพัชยะภาผู้ศึกษาพรผู้จัดการบริษัท A Land Property ครับ
ครับผมกรเอกภาพิบูลสาพร Deputy CEO ของบริษัท A Land Property 2018 จำกัดครับ
เราเป็นโครงการของเราเนี่ยเป็นโครงการ A Land Condo นะครับ เป็นโครงการอยู่ในย่านไทรน้อยออกแบบแบบสไตล์เป็น iconic black and white นะครับ
แล้วก็จุดเด่นของโครงการเราเนี่ยคือโครงการเราเนี่ยออกแบบโดยที่ นำพื้นที่ทุกพื้นที่ในคอนโดครับมาใช้ประโยชน์ได้สูงสุด ในราคาที่ช่วงราคาที่ First Jobber เอื้อมถึงคือประมาณ ต่ำล้านถึงล้านต้นๆนะครับ ก็คือเราเอาพื้นที่อย่างพื้นที่ดาดฟ้าที่เป็นพื้นที่ ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในโครงการทั่วไปเอามาทำเป็นสวนลอยฟ้า หรือว่าลู่วิ่งลอยฟ้า เพื่อจะใช้ประโยชน์จากพื้นที่ใช้สอยได้ทั้งหมดทั้งทุกพื้นที่ในโครงการเลยครับ
แล้วก็เป็น Type Resident นะครับ Residential Condo นะครับ
ได้รางวัลในไทย Residential นะครับ
อยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาร่วมงาน
FIABCI Thailand ครับผม
ที่ไทยนะครับ